สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูเฟิร์นในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และสัปดาห์นี้เราก็เรียนรู้กันอยู่ในหน่วยปริมาตรและน้ำหนักค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นก็มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยนะคะ คือการเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งต่างๆในภาชนะที่ขนาดแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งต่างๆในภาชนะที่มีขนาดแตกต่างกัน เด็กๆจะเห็นได้ว่าภาชนะนั้นจะมีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยม หรือทรงกรวยนั่นเองค่ะ ซึ่งภาชนะที่แตกต่างกันจะมีปริมาตรของสิ่งต่างๆที่ไม่เท่ากันค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นก็มีตัวอย่างแก้วน้ำทั้งสามใบมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าแก้วน้ำทั้งสามใบนั้น มีขนาดที่แตกต่างกัน และปริมาตรของน้ำในแก้วนั้นก็แตกต่างกันด้วยค่ะ เพื่อให้เด็กๆเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ครูเฟิร์นจะเทน้ำในแก้วทั้งสามใบนั้น ลงในแก้วที่มีขนาดเท่ากัน เด็กๆจะได้เห็นถึงความแตกต่างของปริมาตรน้ำได้อย่างชัดเจนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือปริมาตรของน้ำในภาชนะที่แตกต่างกันค่ะเด็กๆ จะเห็นได้ว่าน้ำในแต่ละแก้วนั้นมีปริมาตรที่ไม่เท่ากัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกับความรู้ที่ครูเฟิร์นได้นำมาฝาก และในวันนี้ครูเฟิร์นก็มีกิจกรรมท้ายบทมาถามเด็กๆด้วยกันคือ
จากรูปภาพให้เด็กๆเรียงลำดับปริมาตรของน้ำในแก้วทั้งสามใบ จากน้อยไปมากให้ถูกต้องค่ะ
ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว อย่าลืมตอบคำถามส่งมาให้คุณครูเฟิร์นและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมของครูเฟิร์นในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย